เรื่องเล่าตอนเดินป่า ตอนที่สอง ดวงไฟของผีโขมด สัมผัสสยอง จากเรื่องราวก่อนหน้านั้น คู่รักคู่หนึ่งได้มาเที่ยวป่าแต่หลงขึ้นเขาผิดเส้นทาง แล้วได้พบเจอกับคู่ชายหญิงลึกลับที่เล่าเรื่องราวสยองขวัญให้ฟังเป็นการตอบแทน โดยผู้หญิงลึกลับเป็นผู้เริ่มเล่าเรื่องก่อนเป็นคนแรก แล้วในครั้งนี้ก็ถึงคราวที่ชายลึกลับจะได้เล่าเรื่องของเขาบ้าง ซึ่งถ้าใครที่ยังไม่เคยได้รับฟังเรื่องราวก่อนหน้านั้น ก็สามารถย้อนกลับไปฟังเรื่อง เรื่องเล่าตอนเดินป่าตอนที่หนึ่ง ผีพรายป่าได้นะครับ ส่วนในวันนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อนั้น เรามารับฟังพร้อมๆกันเลยครับ ชายลึกลับเล่าเรื่องให้ผมฟังแบบหวนๆตามภาษาท้องถิ่น แต่ผมเรียบเรียงเรื่องที่เขาเล่าออกเป็นภาษาในแบบของผม ที่คิดว่าพอจะทำให้เข้าใจได้ง่ายๆเรื่องที่ชายลึกลับกำลังจะเล่าต่อไปนี้ ผมขอตั้งชื่อเรื่องว่า ดวงไฟของผีโขมด โดยเรื่องราวมันเริ่มต้นที่ว่า มีกลุ่มนักเดินป่ากลุ่มหนึ่ง มีสมาชิกร่วมเดินทางมากันทั้งหมดสามคน เดินทางมาท่องเที่ยวที่ภูเขาลูกนี้ ซึ่งก็คือภูเขาลูกที่ผมอยู่นี่แหละ ตามปกติแล้วในเวลากลางคืนสำหรับคนทั่วๆไปเมื่อมาเที่ยวป่าก็มักจะปักหลักก่อกองไฟค้างแรมกัน เป็นที่รู้กันดีว่าการเดินทางในตอนกลางคืนไม่ใช่เวลาที่ปลอดภัย สัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืน ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นสัตว์ร้าย สัตว์นักล่า ทั้งยังมีเรื่องของภูตผีวิญญาณในป่า กับเรื่องทัศนวิสัยในการมองเห็น ที่ตอนกลางคืนจะมองอะไรก็ทำได้ยาก เป็นเหตุให้พลัดหลงกันได้ง่าย กลุ่มเดินป่ากลุ่มนี้เดินทางมาถึงชายป่าในเวลาเย็น ใจก็อยากจะขึ้นเขาไปให้ได้ เพราะไม่อยากเสียเวลาอีกวันในการเดินทาง หรือจะด้วยเหตุผลอะไรอื่น พวกเขาอยากขึ้นไปกางเต็นท์บนยอดเขาให้เร็วที่สุด จึงตัดสินใจว่าจะเดินทางขึ้นเขาไปในตอนกลางคืนนี่แหละ เพราะทางขึ้นมันก็ไม่ได้คดเคี้ยวอะไรมาก มันอาจจะไกลไปสักหน่อย แต่ถ้าขึ้นไปถึงได้ก็สบายแล้ว ที่บนยอดเขาน่าจะมีกลุ่มนักเดินป่ากลุ่มอื่นที่มากันอยู่ก่อนหน้า ถึงแม้พวกเขาจะมาด้วยกันทั้งหมดสามคน แต่มีแค่คนเดียวในกลุ่มที่พกไฟฉายติดตัวมาด้วย ส่วนคนอื่นๆไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรมา ด้วยความที่รีบร้อนเดินทาง ต่างคนก็ต่างคิดว่าอีกคนน่าจะเตรียมมาจึงไม่ได้เอาไฟฉายของตัวเองติดมากันด้วย พวกเขาแวะซื้อคบไฟของชาวบ้านที่อยู่ตีนเขา ซึ่งพวกชาวบ้านก็ทำเอาไว้ขายนักท่องเที่ยวอยู่แล้ว ตอนที่ซื้อมาก็ถามชาวบ้านที่ขายว่า เพียงแค่อันเดียวมันจะพอขึ้นไปถึงยอดเขาได้ไหม เขาก็ตอบกลับมาว่า ไปถึงได้สบายสบาย คบไฟน่าจะอยู่ได้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ถ้าไม่หลงทาง ยังไงก็ไปถึงก่อนคบไฟจะดับแน่ ทั้งสามจุดคบไฟคนละอัน แล้วเดินขึ้นไปตามเส้นทางเดินป่า มีช่องทางเดินเท้าให้เห็นชัดเจน โดยสังเกตจากไม้ที่ไม่มีต้นหญ้า ซึ่งเป็นทางที่คนใช้สัญจรกันบ่อยๆส่วนคนที่มีไฟฉายติดตัวมาก็เก็บไฟฉายเอาไว้ใช้ในยามจำเป็นเพราะมีคบไฟอยู่แล้ว ซึ่งมันก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบ ให้ความรู้สึกเหมือนกับการไปเข้าค่ายลูกเสือตอนเด็กๆพอเดินคุยกันไปเรื่อยเปื่อยได้สักพัก เพื่อนในกลุ่มคนหนึ่งก็เอ่ยปากขอยืมไฟฉาย ไอ้คนที่มีไฟฉายอยู่คนเดียวมันก็ยื่นให้ คนขอยืมก็รับไฟฉายไปแต่ไม่ได้ใช้ คนให้ไปก็งงว่าเอาไปทำไม แต่คิดว่าไฟฉายอยู่กับเพื่อนเพื่อนถือไว้ก็คงไม่เป็นอะไรหรอก พอเดินกันไปอีกสักพักเพื่อนในกลุ่มบ่นว่าเหนื่อยขอกินน้ำหน่อยจะได้ไหม คนที่มีขวดน้ำก็ยื่นให้ คนร้องขอมันก็รับเอาไว้ แต่ไม่เห็นมันจะเปิดขวดดื่มเลยสักอึก พอเดินกันต่อไปได้อีกสักพัก เพื่อนในกลุ่มก็ร้องถามว่า ใครมีของกินอะไรติดมาบ้างขอกินหน่อย ก็มีคนหยิบให้ คนที่ร้องขอรับไปแต่ก็ไม่ได้ยินเสียงเปิดกินในตอนที่กำลังเดินกัน แล้วจากนั้นตลอดทาง ก็มีเสียงร้องขอนั่นขอนี่ไม่ยอมหยุด คนหนึ่งในกลุ่มเริ่มจะทนไม่ไหว จึงร้องตะโกนออกมาว่า รำคาญจะขออะไรนักหนา รอให้ถึงยอดเขาก่อนค่อยกินค่อยดื่มจะได้ไหม จะเอาอะไรค่อยมาขอมาแบ่งกันตอนนั้นก็ได้ ซึ่งทำเอาเพื่อนอีกสองคนต่างยืนงงไปตามๆกัน แล้วก็กลายเป็นว่าคนในกลุ่มไม่มีใครขออะไรกันเลย ส่วนคนที่ร้องขอนั่นขอนี่ที่ได้ยินมาตลอดทางเป็นเสียงของใครก็ไม่รู้ ไม่ใช่เสียงของเพื่อนในกลุ่ม แต่มันฟังเหมือนกับเสียงของเพื่อนจนแยกไม่ออก ถึงจะเริ่มรู้สึกกลัวแต่ก็ข่มความกลัวไว้ในใจ ทั้งสามคนเดินกันไปเรื่อยๆพอไปต่อได้อีกหน่อย คบไฟที่ถือกันมา มันก็ค่อยๆดับลงไปทีละอัน ไม่เหมือนกับที่คนขายบอกไว้ พอคบไฟอันสุดท้ายดับลง ทั้งสามคนก็อยู่ในความมืด เจ้าไฟฉายมาส่องทางก็ทำไม่ได้เพราะไฟฉายโดนหลอกเอาไป แถมทางก็มืดมองไม่ค่อยเห็น เลยได้แต่คลำทางกันไปทั้งมืดๆแบบนั้น อย่างน้อยๆก็ยังคงเดินอยู่ในเส้นทางที่เป็นทางเดินเท้า จนมีคนในกลุ่มมองเห็นแสงสว่างสีแดง แสงนั้นดูเหมือนเป็นแสงของคบไฟ ก็เลยชี้บอกเพื่อนให้ดูตามแสงนั้น แล้วก็คิดกันไปว่าไอ้แสงนั้นคงเป็นคบไฟของใครสักคนที่กำลังเดินขึ้นเขาตอนกลางคืนเหมือนกันกับพวกเขา ก็เลยช่วยกันตะโกนร้องเรียกคนที่ถือคบไฟ แต่เรียกไปเท่าไหร่ก็ดูเหมือนแสงที่เห็นมันก็ไม่หยุดขยับ แถมยังลอยห่างออกไปเรื่อยๆพวกเราก็เลยพากันวิ่งไปหาแสงไฟ แล้วตะโกนเรียกให้เขาหยุด โดยหวังจะได้เดินขึ้นเขาไปด้วยกัน เราวิ่งตามกันไปจนออกไปนอกเส้นทางลึกเข้าไปในป่า คราวนี้เลยกลายเป็นว่าไม่รู้ทิศทางแล้ว ไม่รู้ว่าจะต้องเดินไปทางไหนต่อ ความหวังเดียวในตอนนั้นคือตามแสงไฟนั้นให้ทัน พอตามมาถึงได้คนที่วิ่งนำเพื่อนไปก่อนก็เห็นว่า ไอ้แสงที่ว่ามันไม่ใช่คบไฟ แต่มันเป็นแสงจากปลายจมูกของผู้ชายคนหนึ่ง เขาสวมใส่ชุดพื้นเมือง พอเห็นใบหน้าของเขาก็รู้ได้ทันทีเลยว่า นั่นไม่ใช่คนแน่ๆพอเห็นแบบนั้นเขาก็ตกใจสุดขีดวิ่งหนีออกไปจากเพื่อนอีกสองคน ส่วนเพื่อนสองคนที่กำลังวิ่งตามมา คนหนึ่งเห็นว่าเป็นคบไฟ แต่คบไฟอันนั้นมันลอยได้โดยไม่มีคนถืออยู่ พอเห็นเขาก็ตกใจทำตัวไม่ถูก ทำท่าจะวิ่งตามคนแรกไป แต่เพื่อนอีกคนคว้าแขนเอาไว้ก่อน คนที่คว้าแขนเพื่อนไม่ได้มองเห็นแสงเป็นคน ไม่ได้มองเห็นเป็นคบไฟ แต่มันมองเห็นเป็นหัวคนที่มีแสงส่องออกมาจากป่า หัวนั้นก็ยังลอยอยู่ในอากาศ ก่อนที่แสงไฟที่เห็นมันจะดับลง เท่านั้นแหละสองคนนั้นก็วิ่งหนีไปคนละทิศคนละทางแบบไม่คิดชีวิต วิ่งทะลุป่าทะลุดง จะมีพุ่มไม้กอหนามอะไรก็ไม่สนแล้ว คนแรกที่หนีออกไปก่อน วิ่งไปก็ร้องไป วิ่งหนีขึ้นไปตามทางชัน ด้วยความที่คิดว่าถ้าวิ่งขึ้นทางชันไปเรื่อยๆเดี๋ยวคงไปโผล่บนเขาตรงที่มีคนเขากางเต็นท์กัน พอวิ่งไปเรื่อยๆก็เห็นแสงจากกองไฟอยู่ข้างหน้า คิดว่าไปอีกหน่อยก็น่าจะถึงแล้ว แต่ที่ไหนได้ จุดที่คนอื่นเขากางเต็นท์มันอยู่บนเขาอีกลูกหนึ่ง แต่ตรงที่กำลังวิ่งไปนั้นมันเป็นหน้าผา ชายคนแรกก็เลยกลิ้งตกหน้าผาไป โดนกิ่งไม้โดนหินกระแทก ทั้งคอทั้งแขนหักช้ำไปหมด และน่าจะเสียชีวิตก่อนที่จะลงไปถึงล่างสุดของหน้าผาซะด้วยซ้ำชายคนที่สองวิ่งลงเขาไป เขาเลือกทางลาดลงไปข้างล่าง คิดว่าน่าจะออกไปจากภูเขาลูกนี้ได้ เขาวิ่งจนเหนื่อยก็เลยไปนั่งหยุดพักที่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งที่ยืนต้นตาย รากของมันผุเป็นโพรง เขาแทรกตัวเข้าไปหลบอยู่ในโพรงนั้น ในขณะที่กำลังผ่อนลมหายใจเหนื่อยหอบก็รู้สึกเจ็บแปลบที่ต้นคอ พอคว้ามือไปจับตรงที่เจ็บก็คว้าได้บางอย่างที่มีลำตัวยาวเป็นมันเลื่อมแผ่แม่เบี้ย มันคืองูเห่าตัวใหญ่ เขาจับมันโยนออกไปสุดแรงแล้วก็คิดว่า ถ้าถูกงูพิษกัดต้องหาอะไรมารัดเหนือบาดแผล แต่ตรงที่เขาถูกกัดมันเป็นคอนี่สิ เขาควรจะทำยังไงดี เขาพยายามตั้งสติ ลองเดินลงเขาไปเรื่อยๆจนเริ่มหายใจติดขัดหนักขึ้นทุกที ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตโดยยังไม่ทันได้ลงจากเขาเลย ส่วนคนสุดท้ายหลงป่าอยู่หลายวัน อุปกรณ์ยังชีพอาหารหรืออะไรก็ไม่มีติดตัว หิวโซ เนื้อตัวเต็มไปด้วยรอยกัดของพวกแมลงกับสัตว์มีพิษ เขาเดินหลงวนไปวนมาอยู่ในป่า รู้สึกสิ้นหวัง คิดว่าตัวเองคงไม่รอดแน่ๆแต่แล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาเจอเขา จึงพาลงจากเขารอดชีวิตกลับไปได้ ตามความเข้าใจของผมแล้ว สิ่งที่กลุ่มนักเดินป่าทั้งสามได้ไปเจอมา เขาเรียกกันว่าผีโขมด เป็นผีไทยชนิดหนึ่งที่ถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่เดียวกันกับผีกระสือแล้วก็ผีโพง ลักษณะของผีโขมดนั้นมันไม่แน่นอน ไม่มีใครบอกได้ว่า รูปร่างที่แท้จริงของมันเป็นยังไง แต่จะมีลักษณะที่เด่นชัดคือ มันจะปรากฏเป็นดวงไฟกลมๆในป่ายามค่ำคืน คอยล่อลวงคนที่เดินทางในป่าให้หลงทาง หลอกให้คนที่พบเจอกับมันเข้าใจว่า มีคนกำลังถือคบไฟหรือมีกองไฟอยู่ข้างหน้า ล่อให้คนเดินตามมันไป พอหลงตามไปแล้ว ดวงไฟนั้นก็จะหายไปดื้อๆการที่ทั้งสามคนเห็นดวงไฟแตกต่างกัน คนแรกเห็นเป็นชายที่มีแสงสว่างออกมาจากจมูก คนที่สองเห็นเป็นคบไฟลอยได้ ส่วนคนที่สามเห็นเป็นหัวคนที่มีแสงออกจากป่า มันก็อาจจะเป็นเพราะในแต่ละคนคิดแตกต่างกันไป ภาพร่างของผีโขมดที่เห็นในตอนนั้น มันก็เลยออกมาแตกต่างกัน แต่เอาเข้าจริงๆแล้วผมคิดว่า ดวงไฟของผีโขมดมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการล่อลวงให้คนหลงป่า เพราะจากเรื่องที่ชายลึกลับได้เล่ามานั้น มันบอกได้ว่า ผีโขมดเริ่มหลอกหลอนทั้งสามคนตั้งแต่ตอนที่มันแกล้งเลียนเสียงคนในกลุ่ม เพื่อหลอกเอาของที่จำเป็นต่อการเอาตัวรอดในระหว่างเดินทางกันตั้งแต่แรก พอชายลึกลับเล่าเรื่องนี้ให้ผมกับแฟนฟังจนจบ ผมก็เก็บเต็นท์เสร็จพอดี ส่วนแฟนของผมก็เก็บเครื่องครัวอุปกรณ์ทำอาหารแพ็คเรียบร้อยพร้อมออกเดินทางกันแล้ว ผมกล่าวขอบคุณพวกเขาสำหรับเรื่องเล่า ส่วนพวกเขาก็ขอบคุณผมเรื่องที่แบ่งพะโล้ผัดแห้งให้กิน ในตอนนั้นเป็นช่วงสายที่ทะเลหมอกเริ่มจางลงไปบ้าง ชายหญิงลึกลับคู่นั้นชี้ทางให้ผมบอกว่า ถ้าเดินลงไปทางนี้ก็จะสามารถข้ามไปยังอีกฝั่งของยอดเขาอีกลูกที่คนเข้าไปกางเต็นท์กันได้ ชายหญิงลึกลับคู่นั้นเดินจากพวกเราไปพร้อมกับหมอกที่เริ่มจางลง ผมกับแฟนตัดสินใจว่า พวกเราจะเดินไปตามทางที่ชายหญิงลึกลับคู่นั้นบอกว่าเป็นทางไปภูเขาอีกลูกที่คนเข้าไปกางเต็นท์กัน เราแบกเป้แบกสัมภาระลงจากยอดเขาที่เราขึ้นมาผิดเพื่อเดินทางไปยังภูเขาอีกลูก แล้วเส้นทางนั้นมันก็ทำให้ผมกับแฟนได้พบเจอกับเรื่องราวที่ผมจะได้เล่าให้พวกคุณฟังต่อไปจากนี้ ผมขอตั้งชื่อเรื่องในตอนต่อไปว่า ทางผีบอก สำหรับเรื่องเล่าตอนเดินป่าตอนที่สอง ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าหากแฟนๆชาวสัมผัสสยองชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์แชร์คลิปนี้ และสามารถสนับสนุนทีมงานด้วยการกดปุ่ม Thanks ที่ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับ หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง